อ่ะ อันนี้แล้วใช่ไหมโอเคไปสแกน ถ้าเป็นไปได้ก็ทุกคนพยายามอย่ายั่วโมโหคุณเซเวอร์หรอกนะ
できればスバローグを怒らせないでくださいね。
安心してクラーラちゃん。
ไว้ใจได้เลยเคียร่า
うちらはちゃんと合理的に話すから。
เรามาเพื่อคุยกับเขาด้วยเหตุผลนะ
話し合いはあんたたちに任せるわね。
เรื่องเจรจาก็ให้พวกเราจัดการ
私はそういうの苦手なの。
ก็แล้วกันฉันไม่ถนัดเรื่องแบบนี้
ロボットと話し合うなんて
สำหรับฉันแล้วนี่เป็นครั้งแรก
初めての経験。
ที่ต้องเจรจากับหุ่นยนต์
準備はいいか？
ซีโร่พร้อมหรือยัง ไปกันเถอะเราไปพบเซเวอร์แลกกันเลย มา แต้นปลดล็อกโซนใหม่ บ้านใหม่ แล้วก็ที่ที่ให้ขโมยของใหม่
ただいま、スバローグ。
<laughs> ฉันกลับมาแล้วคุณเซเวอร์ล็อก
集落のエネルギー供給システムが復旧したようだ。
ฉันเห็นระบบจ่ายพลังงานในเขตพักกลับมาใช้งานได้อีกครั้งแล้ว
感謝する、クラーラ。
ขอบคุณมากนะคูร่า
だが、
แต่ว่าทำไมเธอต้อง
なぜこの者たちを連れてきた？
พาพวกเขามาด้วย
スバローグ、
คุณเซเวอร์ล็อกพวกเขา
この人たちは
อยากจะคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่อง
上層部のことについて相談したいんだって。
การไป overworld
分析開始。
กำลังวิเคราะห์ผลการวิเคราะห์เป้าหมายไม่ใช่สมาชิก
分析結果、
Wi-Fi
対象は遅延に属さない。
ที่มาไม่ชัดเจนประเภท
背景
ไม่ทราบข้อมูล
不明。分類、
เป็นหุ่นที่โคตรเฟี้ยวอ่ะ
情報なし。
อารมณ์เหมือนในเรื่องที่ไอ้การ์ตูนที่หุ่นยนต์หัวเป็นปืนเนี่ย
クラーラの紹介に免じて、
หรือไม่ก็ Apple Seed อะ ในเมื่อแคร่าเป็นคนแนะนำให้รู้จัก
発言の機会を一度与える。
ฉันจะให้โอกาสพวกเขาได้พูดก็แล้วกัน
ねえ、
เฮ้ยดูเหมือนเขาจะยอมคุยกับเราแล้วนะอโรเซโลได้เวลาโชว์ skill
話し合いに応じてくれるみたい。ほら、あんたの巧みな話術の出番だよ。
วาทศิลป์ของนายแล้วได้เวลาหาเรื่องหุ่นยนต์แล้ว เราไม่ได้ตั้งใจจะมาหาเรื่องนะเรามาเพื่ออนาคตของโลกด้านล่าง จะอยู่รอด หรือทำลายล้างนี่คือคำถามไอ้เหี้ยโคตรปั่นไอ้สัตว์อยากปั่นนะอยากปั่นมากเลยไอ้เหี้ยไอ้หลับแต่กูกลัวในเรื่องเสีย ต้องทำรหัสแยกมาเล่นปั่นโดยเฉพาะเนี่ย
平和を求める。理解。
แสวงหาความสงบเข้าใจได้แต่นั่นเป็นความเห็นของพวกเธอแค่ฝ่ายเดียว
だが、それはあなたたちの一方的な言い分である。私の態度については、
ในส่วนของฉันฉันยังยืนยันหลังจากประเมิน
あなたたちとの交渉の結果を見極めてから決める。
ผล การ สนทนากับพวกเธอแล้ว
本題に入ろう。
เข้าเรื่องเลยดีกว่า
この世界の貴重な時間を無駄にするな。
อย่าเสียเวลาอันมีค่า ของโลกนี้เลย
あんたの発言を全部突っぱねたよ、こいつ。
เจ้าหมอนี่ เมินคำพูดของนายหมดเลย
自分の足を自分で引っ張るな。
อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้สิ
俺たちが計算上の変数であることを
จำไว้ว่าต้องทำให้เขาเชื่อ
納得させるんだ。
ให้ได้ว่า เราเป็นตัวแปรในการคำนวณ ที่เรามาเพราะสเตอรอน นายรู้ไหมสเตอรอนคืออะไร พวกเราคือตัวแปร ไอ้ที่เลือกยากอีกแล้วนะคำถามพวกมึงเนี่ยกูไม่รู้ด้วยพวกมึงจะปั่นหรือจะจริงจังเนี่ยไอ้เกมเหี้ยเนี่ย
ちゃんと考えてから話してよ。
คิดให้ดีก่อนค่อยพูดก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไร กูคือตัวแปร ที่เรามาเพราะสเตรอน กูก็อยากรู้เหมือนกันว่ากูคืออะไรส
正確。
เตรอน
データベース検索。
กำลังดินฐานข้อมูลการเข้าถึงถูกปฏิเสธ
アクセスブロック。
การสนทนาเรื่องสเตรอนกับเป้าหมายที่ไม่ได้รับอนุญาตต้องห้าม
無許可で性格について話すこと禁止。あなたたちは
พวกเธอกำลังแตะต้องความลับที่ถูกผนึกไว้ในส่วนลึกของโลก
世界の封印された秘密に触れた。
ความลับที่มนุษย์ไม่ควรล่วงรู้
この秘密を知っている人はいない。
ความลับนั้นก็อยู่ในตัวที่คนเมืองกำลังคุยด้วยนั่นแหละ <laughs> ประเมินสถานะของเป้าหมายใหม่อีกครั้ง
目標状況の再評価。脅威指数上昇。
ระดับภัยคุกคามเพิ่มขึ้น บอกจุดประสงค์ที่แท้จริง
真の目的を告げよ。
ในการมาของเธอเสียเถอะ
やはり彼は性格を知っている。
เขารู้จักสเตรอนจริงๆด้วย แต่หัวข้อสนทนา
だがこの話題は危険だ。
นี่ออกมาเสี่ยงพอสมควร
ここまで来て隠す必要があるわけ？
มาถึงขนาดนี้แล้ว
こいつにはっきり言いなさいよ。
ยังต้องปิดบังอะไรอีกซีโร่บอกให้หมดเปลือกไปเลย
全てはこの瞬間にかかってるのよ。
จะสำเร็จหรือล้มเหลวก็ขึ้นอยู่กับจุดนี้แล้ว เราต้องตามหาสเตรอนให้เจอจากนั้น เราจะทำให้ภัยพิบัติ ในโลกนี้สิ้นสุดลง คือตามความคิดผมอะเกมเนี่ยคือข้างบนจะถูกเสมอ แต่ข้างล่างอะเราจะได้เห็นอะไรแปลกๆด้วย คุยกันยาวอยู่
記録の中で
และบันทึกทางประวัติศาสตร์มนุษย์พบ
人類は性格との接触を何度も試みている。
พยายามเข้าถึงสเตลอนครั้งแล้วครั้งเล่า โดยไม่มี
彼らは必ず
ข้อยกเว้น พวกเขาพยายามครอบครองสิ่งนี้ไว้ใช้เอง
人間の私欲のためにその物質を使おうとした。
เพื่อสนองความโลภของตน
建装者命令。
คำสั่งของผู้สร้างเมือง
正確に接触しようとすれば
พฤติกรรมใดที่ พยายามจะเข้าถึงสเตลอนรวมสร้างผลกระทบ
深刻な結果を招くことになる。
ที่ร้ายแรงตามมา
再評価。
ประเมินเป้าหมายใหม่ระดับ
目標脅威指数
ภัยคุกคามเพิ่มขึ้นสูงสุด
最高に到達。
どうしよう。
ทำไงดีล่ะ
なんかまずくない？
สถานการณ์ชักไม่ดีแล้วสิ เดี๋ยวก่อนเราไม่ได้หมายถึงคนพวกนั้นหรอกนะ ควบคุม ความสามารถในการคำนวณของนาย ก็ไม่เท่าไหร่นี่ เดี๋ยวก่อนเราไม่ได้หมายเหมือนกับคนพวกนั้นหรอกนะ ไอ้อยากปั่นนะผมไม่ไหวแล้วทำไมเกมมันจี้ขนาดนี้วะผมอยากจะปั่นเกมนี้มากเลยเอาไงดี เดี๋ยวก่อนเราไม่ได้เหมือนคนพวกนั้นหรอกนะ ว่าอันนี้ไม่ได้ผลนะ
あなたたちが
ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ว่าพวกเธอเป็นข้อยกเว้น
例外である根拠はない。
ผลการคำนวณยังไม่ได้เปลี่ยนแปลง
元来の計算結果を維持、平和維持プロトコルの一時解除。
โปรโตคอลรักษา
殲滅プロトコルの開始を申請。
สันติภาพยุติชั่วคราว ขอเปิดใช้งาน โปรโตคอลกวาดล้าง
殲滅って
กวาดล้างความหมายตามตัวอักษรเลยเหรอ
文字通りの意味？
交渉決裂だ。
การเจรจาล้มเหลวแล้วมัสเตรียมตัวสู้
美月、戦闘に備
戦バローグ、やめて。
คุณเซเวอร์ล็อกอย่านะไม่กูยังไม่ได้เตรียมตัวเลยพวกมึงจะบังคับกูเข้าไฟอย่างนี้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
クラーラ、
คูร่าออกไปจากที่นี่
ここを離れろ。
クラーラ危ない。
กูร่าอันตรายมากนะ
どこかに隠れて。
รีบไปหาที่ซ่อนเร็วเข้า สุดท้ายก็ต้องลงไม้ลงมืออยู่ดี
結局はこうなるのね。
สักพักแม่งขนหุ่นยนต์มาลุมเติบแล้วจบเลยนะ
プロトキ3号、監督ロボット、スバローグ。
ต้นแบบหมายเลข3หุ่นยนต์ตรวจสอบ
殲滅プロトコル申請状態。
เซเวอร์ล็อกสถานการณ์คำขอโปรโตคอลกวาดล้างเสร็จสิ้น
通過済み。殲滅を許可。
อนุญาตให้จัดกำจัดได้คือเด็กนี่ใช่ไหมต่อยเลยหมัดเดียวหัวแบะ มา
殲滅執行。
อุ้ยต่อยแรงจังอะแม่งต่อยก่อนเลยด้วย
己を解き放つ準備はいい？反抗も陽動も
สมแล้วที่เป็นบอสเกม
霊落も全部。
แม่งแรงมาก
たまには真面目にいこっか。
น้ำแข็งไม่ได้ใช้ประโยชน์ด้วยโอ้โหสุดยอด
うちのとっておきをくらえ。
มาบัฟทีมอย่างเดียวแล้วคุณเธอน่ะ
計算中。
あっち行って。
อุ้ยจะตายเอาวะเนี่ย
ステージを邪魔しに来たの？
ขอไปเตรียมกำลังก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ
私のリズムに乗れ！
星の祝福をあなたに。
โอเค ตีธรรมดาไปเก็บแต้มไปก่อน ไม่สิ
ああ、
ฉันยังไม่ควรจะกดตีตอนนี้นะ
ルールは破るためにある。
ลืมจนได้นะไม่เป็นไร เบาวิวเลย damage หายไปไหนหมดเนี่ย
うちの出番。
มา
動かないでね。
กันตัวเองก่อนเลย
今祝福してあげるから。
討伐開始。
อุ้ยหน้าสั่น
すべては星々の星の秘密を求める鍵よ。開拓者たちに真なる祝福を。
<laughs> หน้าสั่นแบบหน้าสั่นจริงๆ โอเค
システム実行。
มา
逃がさない。
ยิงคืนยิงมายิงคืนไม่โกงครับ
この曲をあなたに。もっと叫びなさい。
礼儀のなってないお客さん。はい。
อัดเข้าไปแบบเต็มที่ อีเน่
即戦即決といこう。お前の番だ。
มาอัดโล่ให้กับคนอื่นต่อ
うちがいるんだから負けないよ。
นี่คือวิธีที่ได้ผลดีที่สุด
限界値召喚。
โอ้ย
殴ったね。たまには真面目にいこっか。
โอเคลุยเลย
うちのとっておきをくら
ถ้าแพ้ก็น่าจะเอาตัวไฟออกด้วยเอาหมอมาแทน
え。
อะไรอ่ะสู้ไม่เสร็จเหรอ
まったく
ถ้าไม่มี
お医者さんがいないと安心して戦えないでしょ。
หมออยู่ด้วย จะต่อสู้อย่างวางใจได้ยังไงกัน
みんな戦闘に専念してちょうだい。
ทุกคนต่อสู้กันให้เต็มที่เถอะฉันจะคอยอยู่ข้างหลังพวกเธอเอง
私がすぐ後ろにいるから。
ไอ้ บอกแล้ว
なんどうしてここに？
ทำไมพวกเธอถึง
何を言っても無駄な気がしたので、
คุยไม่ถูกคอ
奥の手を用意。
しておいたのです。
พูดครึ่งคำ พูดครึ่งคำก็มากเกินพอคงจะหมายถึงสถานการณ์แบบนี้สินะ ต้องขอบคุณแซมโปที่เตรียมการไว้ตั้งแต่แรก
ポ、
แซมโปฝีมือนายจริงๆด้วย
やっぱりあんたが。
支援武装員の侵入を多数確認。
ตรวจพบการแทรกซึมของสมาชิกติดอาวุธของ
状態計算中。
Wi-Fi กำลังประเมินสถานการณ์
すべて危険度高。
กำจัดบุคคลอันตรายทั้งหมด
全員殲滅する。
บังคับกูเข้าไฟต่อเหรอให้กูเลือกตัวละครก่อนไหมไม่ได้เหรอ
殲滅執行。
ไม่ได้จริงๆเหรอ จะงอแงแล้วนะ
計算中。
<laughs> จะงอแงแล้วนะ
己を解き放つ準備はいい？
<laughs> จะงอแงใส่เกมแล้วโอ้ไม่ไหวแล้ว
反抗も陽動も霊落も全部。
จะงอแงแล้วนะงอแงใส่เกม
すべては星々の星の秘密を求める鍵よ。開拓者たちに真なる祝福を。
อยากได้ไฟตัวใหม่อ่ะ
ステージを邪魔しに来たの？
มา
私のリズムに乗れ！
ก็เข้าไปช็อตแม่งเหมือนเดิมนั่นแหละ เข้าอยู่ 2% นะ
ラッキースターは誰かな？
skill อื่นต้องเก็บไว้ใช้ตอนมันเกาะแตกอะ
始めるか。
動かないでね。今祝福してあげるから。
もっと叫びなさい。
มา
誘った覚えはないけど、やれやれ。
โอเค ยาเลยยาเลย
前進。
What เอ้ยหุ่นยนต์มืออันใหม่เหรอ
検測完了。
เละเป็นแถบ
逃がさない。
อีเนี่ยยิงคืนหนึ่งที
変数評価中。
ยิงมัดยิงมัด เออยิงดีมากยิงมัด
即戦即決といこう。
<laughs> เลือกถูกแล้ว นายเลือกถูกแล้วล่ะสหายของฉัน ไม่ได้แล้วสินะ
ああ、
คงต้องใช้กระบองวิเศษแล้ว
ルールは破るためにある。楽にしてやる。
นี่เนี่ย แรงยุแรงยุ
始めるか。お前の番だ。
討伐開始。
อุ้ยมันต่อยอีกแล้วมันต่อยอีกแล้ว
システム実行。
こいつ。
แล้วคนที่มีโล่แต่เป็นมัดคนเดียวด้วยนะ
盛り上がってるじゃん。
มา
私のリズムに乗れ。
うん、怖くない怖くない。
เอา สี่
己を解き放つ準備はいい？
มาอันนี้ด้วย
反抗も陽動も霊落も全部。
เป็นไง rock and roll
礼儀のなってないお客さんね。
คืนมัดมานะ
星の祝福をあなたに。
たまには真面目にいこっか。
โอเค
うちのとっておきをくらえ。うん。
เอานี่ไปกินแล้วก็โดนแช่แข็งไปซะ
すべては星々の星の秘密を求める鍵よ。開拓者たちに真なる祝福を。
ไป
即戦即決といこう。
มา ไม่มีแต้มเหลือแล้ว เก็บมือนี่ก่อนได้ไหม มา
もっと叫びなさい。
โอเค มือแตกเรียบร้อย
誘った覚えはないけど、避けてね。
ยิงหนึ่งนัด อันนี้ก็บัฟเพื่อนไปก่อน
うちがいるんだから負けないよ。
<laughs> หน้าที่สำคัญ จริงๆมันควรจะติดหมอมาใช่ไหมอันเนี้ย
計算中。
あっち行って。
โอเค
殴ったね。
限界値超過。
อีกแล้ว มันเอาอีกแล้ว
逃がさない。
นี่เนี่ย เก็บแต้มก่อน มา
私のリズムに乗れ。
นี่เนี่ย
やれやれ。
うちに出くわすなんてついてないね。
己を解き放つ準備はいい？
เอานี่ไปกิน
反抗も陽動も霊落も全部。
โอเคจะชนะละ
うちの出番。
เอาจริงดิเราจะบึ้มพ่อน้องทิ้งจริงๆอะนะ
動かないでね。今祝福してあげるから。
殲滅執行。
มา ปล่อยมาเลยเหลือเลือด 1% น่ะ
殴ったね。
家族。
เรียบร้อยไม่ต้องใช้อันติด้วยอโด แล้วคนจบเป็นมัดด้วยนะ
待って、待ってください。スバローグを傷つけないで。
ได้โปรดอย่าทำร้ายคุณเซเวอร์ล็อกเลย น้องจะร้องแล้วยิงยิงเลยยิงเลย
クラーラ、
<laughs> คูร่าเธอ
君。
スバローグはもう
คุณเซเวอร์ล็อกไม่สามารถต่อสู้ได้อีกแล้วพวกพี่ได้โปรดอย่าทำร้ายเขาเลยนะ
戦えない。お願い、お願いだから、
คือจริงๆต้องพูดว่าขอบคุณแล้วที่เขาไม่ลุมมึงอ่ะ
もう彼を傷つけないで。
เขาไม่เอาพวกมาลุมอ่ะ
ク
คูร่า
ララ。
スバローグ、
คุณเซเวอร์ล็อก
もう
อย่าฝืนอีกเลยบอกสิ่งที่คุณรู้กับทุกคนได้ไหม
強がらないで。知っていることをみんなに教え。スバローグ、
คุณเซเวอร์ล็อกเธอบอกว่ายินดีที่จะทำให้ความปรารถนาของฉันเป็นจริงใช่ไหมตอนนี้ความปรารถนาสูงสุดของคูราร่า
クラーラのどんな願いも叶えてくれるって言ってたよね。クラーラの一番の願いは
ก็คืออยากให้
みんなが団結することなの。
ทุกคนสามัคคีกันเหมือนครอบครัว <laughs> ครอบครัว
家族みたいに。
<laughs> เดี๋ยวฟาดครอบครัว
クラーラ、
ช่วงที่ผ่านมาคูร่าได้เรียนรู้สิ่งหนึ่งที่ว่า
学んだことがあるの。計算結果が
ผลของการคำนวณไม่สามารถสร้างความสุข
必ずみんなを幸せにするとは限らない。
ให้กับทุกคนได้เสมอไป
檻の外の世界が
ถึงแม้ว่า
あんまり良くないと分かっていても、
โลกที่อยู่ นอกกรงไม่ได้สวยงามขนาดนั้น
人はそれを知りたいと願う。
แต่ผู้คนก็ยังอยากจะโผล่หน้าออกไป มอง
評価システム再起動中。
กำลัง restart ระบบการประเมินใหม่
再起動成功。
การ restart สำเร็จ
変数切り替え。
กำลัง แปลงตัวแปร
変数1、
ตัวแปรที่หนึ่ง
クラーラの願い。
คำขอของคูร่าตัวแปรที่สอง
変数2、
แรงจูงใจ
外から来た者の動機。
จากผู้มาเยือน
評価結果更新。
การอัปเดต
決定権を
ผล การประเมิน
部外者に移行。
โอนอำนาจการตัดสินใจให้กับผู้มาเยือน
性格関連情報への
และอนุญาตให้พวกเขาเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับซิลเวอร์ร็อกได้
アクセスを可能にする。
これって
แบบนี้ก็ถือว่า
成功したってことかな。
สำเร็จแล้วใช่ไหม ราคาที่ต้องจ่ายมันมากเกินไป ต้องขอบคุณ ที่เคร่าอยู่ด้วย ในที่สุดความสามารถของเราก็เป็นที่ยอมรับแล้ว ไม่ไม่มึงกระทืบพ่อเขาไอ้เหี้ย
クラーラがいてよかった。
โชคดีที่มีคูร่าอยู่ด้วย
スバローグの氷のようなロジックは
ตะกะที่แสนเย็นชาของซิลเวอร์ร็อกดูเหมือนจะยอมอ่อนข้อให้กับเคร่าเท่านั้น
彼女だけに対して寛容なようだ。彼のメモリーに
หวังว่าในหน่วยความจำของเขาจะมีข้อมูลเกี่ยวกับซิลเวอร์ร็อก
性格に関するデータが残っているといいんだが。
อยู่จริงๆนะ
これで終わりなの、ナタ。
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วเหรอ
私たち、遅延。
นาตาชาพวกเรา Wi-Fi กับ
それから下層部は
อันเดอร์โบชนะแล้ว
勝ったの？
อย่างนั้นเหรอ
違うわ、
ยังหรอกเซเล่
ゼール。私たち、
พวกเราและการต่อสู้ของพวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น
そして彼らの戦いは始まったばかりよ。
มา เมื่อไหร่ฉันจะได้ขึ้นเลเวล21สักทีเนี่ย แต้มฉันจะถึง10,000แต้มแล้วนะ ไม่ใช่จะถึงอะถึงแล้ว
やっと
ในที่สุด
やっと
เวลานี้ก็มาถึงแล้ว
この時が来た。
ใช่ ฉันก็อยากให้เจ๊เหมือนกันแต่ไม่ออกอะสิเนี่ย ออกเป็นคุณลุงมาแทน
どうしたのよ。
เป็นอะไรไป
緊張してるの？
เธอตื่นเต้นเหรอ
緊張というよりは、
แทนที่จะบอกว่าตื่นเต้น
なんだか
สู้บอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไร
胸がひどく痛い気がする。
ที่เจ็บจี๊ดที่ อกจะดีกว่า ความจริงมันมักจะแทงใจดำสินะ ส่วนที่ว่าใครโกหกนั้น เธอต้องเป็นคนตัดสินใจแล้วล่ะ
準備できた。
ฉันพร้อมแล้วซีโร่ได้เวลาเปิดเผยความจริงกันแล้ว
真実を明らかにして、そばで聞いてるから。
ฉันจะคอยฟังอยู่ข้างๆเอง มา เย้ แป๊บแป๊บเปลี่ยนร่างตัวละครก่อน ต้องเอาให้เข้ากับพื้นที่ ซิลเวอร์ร็อกนะครับ มาคุยกันเถอะ
性格に関するデータと
จัดการข้อมูลและการบันทึก
音声記録の整理終了。
ที่เกี่ยวข้องกับซิลเวอร์ร็อกเรียบร้อยแล้ว ให้ดึงมาเลยไหมผู้มาเยือน
すぐに閲覧するか、部外。
จัดมาเลยสิ
データベース呼び出し要求。
ขอดึงข้อมูลหมายเลข
ナンバー1、
13175 ระดับความลับสูงมาก
3、1データ呼び出し完了。
การขอดึงข้อมูลได้รับการอนุมัติกำลังเปิด
再生開始。
目の前にあるのが
ท่านผู้พิทักษ์
長年の研究成果でございます。
ที่อยู่ตรงหน้าท่านก็คือ
守護者様。証拠から見て、
ผลการวิจัยจากหลายๆปีที่หลักฐานอย่างแน่ชัดว่าสิ่งที่เรียกว่าสเตเวอร็อกคือต้นเหตุของภัยพิบัติทั้งหมด
いわゆる性格が全ての災いの根源だと確定しています。
このような結果を。
国民が受け入れることは難しい、
คงยากที่ผู้คนจะยอมรับบทสรุปแบบ
博士。偉大なるアリサランドこそが
นี้ได้นะ ด็อกเตอร์ถ้าพวกเขารู้ว่า
これを起動させ、
อลิซาโร
この世界を寒波で覆った張本人だと
ผู้ยิ่งใหญ่เป็นคนเปิดใช้งานสิ่งนี้
知られたら。
และทำให้โลกนี้ถูกลมหนาวนิรันดร์ปกคลุมแล้วก็
真実は、守護者様。
มันคือความจริงในท่าน
真実は
ความจริงไม่มี
大勢の人の考えで変わるものではありません。
ความจริงไม่อาจเปลี่ยน ไปตามความคิดเห็นของ
あなた様の目の前にある研究報告は、
คนส่วนใหญ่ได้ รายงานกับการวิจัยนี้อยู่ตรงหน้าท่าน
ベロブルグの最も優れた学者たちの努力の結晶であり、
เป็นผลงานจากหยาดเหงื่อของเหล่านักวิจัยที่เก่งกาจที่สุดในบอร์ดอก
その権威を信じなければなりません。
ท่านควรจะเชื่อผลการวิจัยนี้
博士、
ฉันไม่เคยสงสัยในตัวคุณเลยด็อกเตอร์
私はあなたを疑ったことはない。むしろ
ตรงกันข้ามฉันเชื่อมั่นในผลลัพธ์ที่พวกคุณ
あなたたちが得た結果を深く信じている。
ได้รับอย่างไร้ข้อกังขา
この地位についた瞬間から、
ตั้งแต่ตอนที่ฉัน ขึ้นรับตำแหน่งนี้
あの声、
เสียงนั่น
彼らの声が
เสียงของพวกเขาแล่นเข้ามาในหัวของฉันอยู่ตลอด
脳裏にこびりついて離れないのだ。
เวลาไม่หายไปไหน
あなたに言うべきではなかったな。
ฉันไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้กับคุณกลับทำให้เรื่องงานวิจัยของพวกเขาดีกว่า
研究の話に戻ろう。博士、
ด็อกเตอร์ฉันไม่สามารถเผยแพร่รายงานวิจัยให้กับผู้คนได้เว้นเสียแต่ว่า
これらの研究を人々に公開することは私には不可能だ。
もしくは
เว้นแต่ว่าอะไรงั้นเหรอในท่าน
もしくは何です？おっしゃってください。
ชักปืนยิงเลยวะเนี่ย
もしくは
เว้นเสียแต่ว่าพวกคุณจะหาทางทำลายสเตรอน
あなたたちが星核を完全に破壊する方法を見つけない限りは無理。
ให้สิ้นซากได้
わかりました。
เข้าใจแล้วในนามของการอนุรักษ์
孫悟の名のもとに
ผมจะทำการ
必ず使命を全うします。
ทำภารกิจนี้ให้สำเร็จอย่างแน่นอน
1、3、
สิ้นสุดการเปิดข้อมูลหมายเลข
1、7、5。
13175ต่อไปจะเปิดข้อมูลหมายเลข 24830
再生完了。続いて、データ
わかりません、博士。
ด็อกเตอร์
なぜ貴重な研究成果を隠すのです？
ฉันไม่เข้าใจเลย ทำไมต้องเอา
あれはあなたが心血を注いだものなのに。
ผลการวิจัยสุดล้ำค่า พวกนี้ไปซ่อนด้วย นั่นถือเป็นเลือดเนื้อของคุณเชียวนะ เจ้ายังเด็กนักเด็กน้อย
君はまだ若い。
ต้องมีสักวันหนึ่งที่เธอจะเข้าใจ
いつかわかる日がきっと来る。大守護者様、
ผู้พิทักษ์สูงสุดมอง
彼女は私たちより
ก้าวไกลกว่าเราทั้งคู่
と深く考えておられる。
การตัดสินใจทั้งหมด ก็เพื่อความสงบสุขของบาราดอกทั้งนั้น
すべての選択はベロブルグの安寧のためだ。
私は
ฉันแค่รู้สึกเสียดายน่ะงานวิจัยของเรามีอุปสรรค
ただ残念です。私たちの研究が停滞し、
ผลการวิจัยของคุณเลยต้องถูกฝังอยู่ในก้อนหิน
あなたの成果が闇に葬られることになったのですよ。
ไม่ต้องเสียดายไปหรอก
残念に思う必要はない。
เธอยังมีเวลาอีกมากเมื่อพวกเราพบวิธีทำลายสเตรอนแล้ว
君にはまだ時間がある。いつか君が
แค่ ความพยายามของพวกเราจะไม่สูญเปล่า
性格を破壊する方法見つけたら。
2、4、
สิ้นสุดการเปิดข้อมูลหมายเลข
8、3、0。
24830 ต่อไปจะเปิดข้อมูลหมายเลข 57614
再生完了。続いて、データ
なぜ、
นี่คือ
どうしてここにロボットがいるのだ。
ทำไมที่นี่ถึงยังมีหุ่นยนต์อยู่อีกล่ะ อันนี้ใครเนี่ย คนนี้ใครอ่ะ
これは
ทหารคุ้มกัน
ミアシャイマー博士が生前に利用していた個人的な護衛ロボットです。
ของผู้พิทักษ์ก็คือผู้พิทักษ์รุ่นต่อมาเหรอ น่าจะผ่านมาหลายรุ่นแล้ว
プロト機が大戦時から今まで残っていたのでしょう。
นี่คือหุ่นยนต์คุ้มกัน ในสมัยที่ดร.เมอร์ไชเมอร์ยังมีชีวิตอยู่ ว่ากันว่าหุ่นยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องจักรต้นแบบที่เก็บรักษาเอาไว้ตั้งแต่สมัยสงครามครั้งใหญ่
博士と彼の助手が死んでから
ตั้งแต่ที่ด็อกเตอร์และผู้ช่วยของเขาเสียชีวิต
手つかずのままここにあるようです。
มันก็อยู่ที่นี่มาตลอดไม่ขยับเลยแม้แต่ก้าวเดียว
ほう、
อย่างนี้นี่เองเอาล่ะ
なるほど。
มาเริ่มหากันเลยดีกว่า ผู้พิทักษ์วัยเยาว์
捜索を始めろ。
เราต้องหาผลการวิจัยของด็อกเตอร์ให้เจอทั้งหมด
必ず博士の研究成果をすべて
見つけました。
เจอแล้ว ท่านผู้พิทักษ์
守護者様。
เอกสารทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้ว เยี่ยมมาก งั้นพอแค่นี้แหละ
いいだろう。切り上げるとしよう。
守護者様、
ท่านผู้พิทักษ์
このロボット
เราจะทำยังไงกับเจ้านี่ดี
どうなさるおつもりですか？
ああ、
ถ้าทำลายก็อาจจะเป็นการสูญเปล่า
壊すにはもったいない。
งั้นหาคนมารีเซ็ตระบบ
システムをリセットして
และสั่ง
下層部に置いてこい。
มันไปที่เมืองด้านล่างจะดีกว่า
開拓団が自衛機能を持つロボットを必要としているらしい。
ฉันได้ยินว่า มีอะไรทีมพัฒนากำลังขาดแคลนหุ่นยนต์ที่มีความสามารถในการป้องกันอยู่พอดี ก็คือเอา หุ่นยนต์ระดับ relic ไปเป็นการ์ดเฉยๆนะ
はい、
รับทราบครับท่าน
承知しました。
ごめんなさい、
ขอโทษด้วยนะด็อกเตอร์
博士。
แต่
でもこの成果は
ผลลัพธ์เหล่านี้
建装者の管理下になければならない。
ต้องให้ผู้สร้างเมืองจัดการด้วยตัวเอง
いつの日か
สักวันหนึ่งจะต้องมีคนที่สามารถเติมเต็มความปรารถนาของพวกคุณได้อย่างแน่นอน
必ず誰かがあなたの意志を継いでくれる。
5、
สิ้นสุดการเปิดข้อมูลหมายเลข
7、6、1、4。
57614
再生完了。
สิ้นสุดการแสดงข้อมูล
で。
これで真実が明らかになったんだよね。
ความจริงถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือกแล้วสินะ พวกเขาหาทางทำลายสเตลล็อก ฟังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ใครช่วยอธิบายให้ฉันฟังทีได้ไหม
断片的でさまつなことは省いて、
ถ้าข้ามรายละเอียดปลีกย่อยพวกนั้น
結論から言うと、
แล้วก็
この世界のトップに立つ人々、
สรุปก็คือบุคคลระดับสูงของโลกนี้
それから守護者自身も、
และผู้พิทักษ์ ต่างก็รู้มานานแล้วว่าสเตรรอนเป็นสาเหตุของภัยพิบัติทั้งหมด
性格が最悪の元凶であることをずっだが、都市の安定のために
แต่เพื่อความสงบสุขของเมืองพวกเขาจึงเลือกที่จะ
彼らは真実を隠すことを選択した。
ปกปิดความจริง
そして
และการวิจัยลับที่พยายามทำลายสเตลรอน
性格を破壊する秘密の研究は失敗に終わった。
นั่นก็ล้มเหลวเช่นกัน
今残る疑問は一つだけだな。
ตอนนี้เหลือแค่คำถามสุดท้าย ทำไมจู่ๆ
なぜカカリアは急に考えを変えたのか。
ท่าทีของ โคโคเลียถึงได้เปลี่ยนไป
ブローニャ、
โรเนียเธอโอเคหรือเปล่า
大丈夫？大丈夫。
ฉันไม่เป็นไรก็แค่รู้สึกมึนหัวนิดหน่อยนะเครียดเครียดขึ้นสมองเลย
ただ少しクラクラするだけ。
ข้อมูลอาจจะหนักเกินไปสำหรับเธอ ทีนี้เธอก็เชื่อพวกเราแล้วสินะ
お母様、どうして。
ทำไมท่านแม่ถึงได้
いや、きっと知らなかったのかも。
บางทีท่านแม่อาจจะไม่รู้
だって。
หรืออาจจะไม่
自分を騙すのは終わりよ、
อย่าหลอกตัวเองเลย
ブローニャ。
โบรเนีย
選択する時が来たの。
ได้เวลาที่เธอต้องตัดสินใจแล้ว
こっちで話できるかしら。
ซีโร่ คุยกันหน่อยได้ไหม
この情報を消化するのに
ฉันรู้ว่าทุกคนต่างต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจข้อมูลเหล่านี้
時間が必要なのはわかるけど、それでも
แต่ว่าพวกเราต้องรีบตัดสินใจ
次の計画を早く決めなければならないわ。
แผนการขั้นต่อไปแล้วนะ